กัมพูชางงเลย ไทยรู้ได้ไง อังกอร์วัดถูกกลุ่มทุนจีนเช่า ห้าสิบ ปี ทำสวนสนุกสถานบันเทิงและคาสิโน คนไทยรู้แต่กัมพูชาไม่รู้ ก่อนที่จะไปติดตามเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับ ฝากคุณผู้ชมช่วยกดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับ และคุณผู้ชมที่กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับครับสื่อดีเด่นแห่งชาติของกัมพูชาเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ เค บี เอ็น News Plus ได้รายงานข่าวเรื่องนี้เอาไว้โดยบอกว่า Facebook คนไทยบอกว่าถ้าเป็นคนไทยจะไม่มีทางทำแบบนี้แน่นอน กัมพูชาให้บริษัทจีนเช่าอังกอร์วัด โดยอ้างถึง Facebook ของชาวไทยคนหนึ่งนะครับ แล้วบอกว่า Facebook นี้ได้มีการเผยแพร่ข่าวของนักข่าวกัมพูชาที่ใช้ชื่อว่ากิ๊กกิ๊กแชร์ข่าวกัมพูชา โดยได้อ้างว่าบริษัทของจีนแห่งหนึ่งได้เช่าอังกอร์วัดทำเป็นโรงแรมสระว่ายน้ำสถานบันเทิงเป็นระยะเวลายาวนานถึง ห้าสิบ ปี เมื่อมีข่าวนี้ออกไปนะครับชาวกัมพูชาหลายๆคนเขาก็สงสัยแล้วก็งงกันนะครับว่าทำไมที่ประเทศไทยรู้แต่กัมพูชาไม่รู้ ซึ่งจริงๆข่าวนี้ถูกนำออกมาตีแผ่โดยนักข่าวสาวชาวกัมพูชาคนหนึ่งครับ ซึ่งเป็นนักข่าวภาคสนาม เธอใช้นามแฝงในการทำข่าวว่ากิ๊กกิ๊กแชร์ข่าวกัมพูชา แต่เธอมีชื่อว่าริมคิมซอ เป็นนักข่าวสุภาพสตรีภาคสนามสายลุยนะครับ เธอเคยได้รับการจัดอันดับเป็นหนึ่งในห้านักข่าวสาวของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งเธอได้รายงานข่าวเรื่องนี้เอาไว้ ตั้งแต่วันที่ สอง ตุลาคมที่ผ่านมา ถึงเรื่องราวของการที่รัฐบาลกัมพูชาขับไล่ประชาชนออกจากเขตอังกอร์วัดโดยอ้างยูเนสโกนั้น เรื่องนี้แอดเคยทำคลิปทำข่าวไปให้คุณผู้ชมได้รับชมแล้วครั้งหนึ่งนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลจากนักข่าวของทางฝั่งกัมพูชาว่าเขาว่าอย่างไรบ้างนะครับ ทางนักข่าวสาวชาวกัมพูชาคนนี้เขาได้ให้แคปชั่นกับเรื่องนี้เอาไว้ว่า ฉันเขียนจดหมายถึงยูเนสโกเพื่อให้ช่วยไกล่เกลี่ยเรื่องของการอพยพประชาชนออกจากภูมิภาคอังกอร์และเรื่องราวภาวะแทรกซ้อนอื่นๆที่เกิดจากกฎหมายของอัปสรา จากงานวิจัยที่ฉันทำเสร็จไปเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาใครๆก็สามารถโหลดไปอ่านกันได้ ซึ่งเธอทำเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เอาไว้นะครับ และเธอยังบอกต่อไปอีกว่ากระทรวงอัปสรา รัฐบาลของครอบครัวฮุนเซนกำลังทำลายภูมิภาคอังกอร์โดยการปิดบังภาพลักษณ์ของกลุ่มทุนจีน หลอกลวงประชาชน อพยพประชาชนออกจากภูมิภาคอังกอร์โดยอ้างว่าเป็นไปตามแนวทางของยูเนสโกในการตรวจสอบอังกอร์วัด และนี่คือการทำลายล้างครั้งยิ่งใหญ่ที่ฉันยอมรับไม่ได้ พี่น้องในพื้นที่อังกอร์ถูกอ้างว่าพวกเขามีส่วนร่วมในการทำลายภูมิภาคอังกอร์แต่จริงๆแล้วเป็นการให้จีนเช่าที่ดินในภูมิภาคอังกอร์จากอัปสรา โดยมีแผนให้เช่าพื้นที่กว่า สอง แปลงพื้นที่กว่า เจ็ดสิบห้า เฮกตาร์ในราคา ศูนย์จุดหกหก ดอลลาร์ต่อตารางเมตรเป็นระยะเวลา ห้าสิบ ปี โดยที่ไม่ต้องจ่ายเงินเลยในช่วง เจ็ด ปีแรกนับตั้งแต่วันที่ลงนามและนี่คือการตกลงให้เช่าพื้นที่ของอังกอร์กับบริษัทนายทุนชาวจีนนั่นก็เป็นเนื้อหาของข่าวที่เธอได้นำเอามาโพสต์เอาไว้นะครับก่อนที่ชาวไทยของเราจะนำเอามาวิพากษ์วิจารณ์โดยบอกว่าประเทศไทยของเราจะไม่มีทางทำแบบนี้เด็ดขาดนะครับแล้ว เค บี เอ็น News Plus ก็ได้นำเอาข่าวนี้ไปลงเอาไว้ในเพจของเขานั่นเองนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของชาวกัมพูชากันบ้างครับคุณผู้ชมครับว่าพวกเขาจะมีความรู้สึกว่าอย่างไรบ้างนะครับชาวกัมพูชาบางคนยังไม่ได้เห็นข้อมูลอย่างแท้จริงบางคนก็ไม่เชื่อบางคนก็ว่าไทยโกหกบางคนก็บอกว่ามันจบแล้วประเทศกัมพูชาโดยชาวกัมพูชาคนแรกครับมาคอมเมนต์เอาไว้ว่าเรียนพี่น้องทั้งหลายในบทความนี้คุณจะรู้ว่าพวกเขาทำอย่างไรพวกเสียมเนี่ยต้องการสร้างข่าวชวนเชื่อพี่น้องทั้งหลายได้โปรดอย่าเชื่อพวกเขาทั้งหมดมันไม่ใช่ข้อมูลความจริงคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่ามันจบแล้วคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้บอกว่าสิ่งที่เพื่อนบ้านทำคือดึงดูดนักท่องเที่ยวในทุกช่องทางแต่บางคนก็จ้องแต่จะทำลายเพื่อนบ้านคนอื่นคงเป็นเพราะอย่างนี้หลายร้อยปีที่ผ่านมาเราถึงไม่ได้อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขหรืออาจเป็นเพราะเราอยู่ใกล้กันเกินไปคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่ามารอดูผลกันว่าจะเป็นอย่างที่เขาพูดไหมคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าข่าวนี้น่ะถูกต้องแล้วคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้บอกว่ามันจริงหรือเนี่ยท่านต่อไปเช่นกันนะฮะบอกว่ามันจริงเหรอนี่มันใช่ข่าวจริงเหรอประมาณนั้นนะครับคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าเห็นหลายคนบอกว่ามันเป็นความจริงนะคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าคนพวกนี้อยู่นอกประเทศของเราแต่ทำตัวเหมือนรู้เรื่องราวของประเทศของเราดีทั้งๆที่เราอยู่ในเขมรแท้ๆเรายังไม่รู้เรื่องเลยแน่จริงก็เอาหลักฐานมาสิคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าอยากให้พวกเราเจ็บแต่พวกเรานั้นไม่เจ็บหรอกพวกโจรทางประวัติศาสตร์กล่าวไว้ว่าอย่างนี้คอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นตั้งนานแล้วคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าผิดแล้วคนที่เข้ามาน่ะพวกเวียดนามต่างหากคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าจริงเหรอพี่คอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่ามันก็เป็นไปตามนั้นแหละเท่าที่ฉันรู้หลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าวัดของเราเองแท้ๆพวกเราไม่รู้แต่ไทยดันรู้ซะงั้นคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้บอกว่าอ้าวแล้วที่ผ่านมาก็ให้เวียดนามเช่าอยู่แล้วไม่ใช่เหร อคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้บอกว่าถ้ามันเป็นเรื่องจริงมันจะเกิดอะไรขึ้นคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าที่ไทยพูดน่ะถูกแล้วคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้บอกว่ากระทรวงอัปสราควรตื่นได้แล้วนะคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่านี่มันจริงหรือเนี่ยหลังจากนั้นก็มีชาวไทยเข้าไปตอบกลับนะครับโดยบอกว่าคุณอยู่ในประเทศของคุณเองคุณไม่รู้เลยเหรอว่าอะไรเกิดขึ้นกับพวกคุณบ้างอะไรที่เป็นประโยชน์กับพวกคุณอะไรที่เป็นประโยชน์กับประเทศเขมรของพวกคุณบ้างคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่ามันถูกต้องแล้วล่ะคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าคนไทยพูดถูกแล้วคอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวไทยนะครับมาคอมเมนต์เอาไว้ว่าเอาที่สบายใจเลยแล้วกันอยู่กับจีนต่อไปนะสัมปทานไปยาวๆเก้าสิบปี คอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวกัมพูชานะครับมาคอมเมนต์เอาไว้ว่าจะอย่างไรก็ตามถึงแม้จีนจะมาเช่าแต่เขมรของเราก็ไม่ได้มีนักท่องเที่ยวมากเท่ากับประเทศไทยคอมเมนต์ต่อไปชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าทำไมต้องเผยแพร่ข่าวที่ไม่ถูกต้องด้วยคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าบางครั้งฉันก็ไม่ได้สนใจคำวิพากษ์วิจารณ์ของพวกเขาหรอกนะแต่บางครั้งคำวิจารณ์ของพวกเขาก็ทำให้พวกเราได้ตื่นรู้ความจริงคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าแต่ฉันสงสัยว่านี่มันจะเป็นเรื่องจริงนะคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าคิดดูสิพวกเขาใส่ร้ายคนอื่นตอนที่มีเรื่องราวไม่ดีในประเทศไทยทำไมไม่ออกอากาศแต่พอข่าวของประเทศตัวเองเงียบก็มาใส่ร้ายคนอื่นคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าให้จีนเก็บเงินจากอังกอร์ง่ายๆและพวกเราก็จนกว่าประเทศไทยได้แต่ก้มหน้ายอมรับหลังจากนั้นก็มีชาวไทยเข้าไปตอบกลับนะครับโดยบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขมรได้รับจากจีนทั้งเงินกู้ทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆเป็นของเก่าๆโละทิ้งปลดประจำการจากกองทัพของจีนทั้งนั้นของโละทิ้งบริจาคให้กองทัพของเขมรเพราะฮุนเซนเอาผลประโยชน์และสัมปทานสูงสุดในแผ่นดินเขมรไปแลกมาทั้งสิ้นเรื่องราวนี้คือความจริงทั่วทั้งโลกเขารู้หมดแต่ประชากรของเขมรสิบหกล้านคนไม่เคยรู้เลยน่าสงสารจริงๆที่ต้องทำงานเพื่อจ่ายภาษีให้แก่คนจีนคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าเพื่อนบ้านไม่เคยหวังดีกับเราเราต้องระวังให้มากเกี่ยวกับข่าวนี้คอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าเขาพูดถูกแล้วอย่าไปโกรธพวกเขาเลยคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าเราต้องเรียนรู้ที่จะเข้าใจเอาให้มันชัดเจนอย่าเชื่อเอาคำหลอกลวงเพราะเรากำลังดึงดูดนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นจากประเทศไทยพวกเขาน่ะไม่ค่อยพูดสิ่งดีๆเกี่ยวกับเขมรของเราหรอกหลังจากนั้นก็มีชาวไทยเข้าไปตอบกลับชาวกัมพูชาคนนี้นะครับโดยบอกว่าเขมรก็ไม่เคยพูดดีกับไทยและไม่เคยดีมาก่อนเลย หลังจากนั้นชาวกัมพูชาเจ้าของคอมเมนต์ก็มาตอบกลับชาวไทยคนนี้นะครับโดยบอกว่าฉันมีอะไรดีๆจะบอกให้นะหากประเทศไทยน่ะไม่รู้จักเรียนประวัติศาสตร์ที่แท้จริงมันก็จะเป็นเช่นนี้ต่อไปพวกคุณไม่เรียนรู้อะไรเลยนอกจากประวัติศาสตร์จอมปลอมคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าคนไทยพูดถูกแล้วคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าเรื่องไม่ดีนี่รู้นักนะไอ้เรื่องดีๆดันไม่รู้ประเทศตัวเองอ่ะมีเรื่องไม่ดีตั้งมากมายทำไมไม่รู้ล่ะมารู้เรื่องของคนอื่นเขาทำไมไปทำประเทศของตัวเองให้ดีโน่นอย่ามาห่วงคนอื่นเลยอย่ามาแสลำบากคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าประเทศไทยนะเข้าใจผิดแล้วมีแต่เขมรนั่นแหละที่รู้ความจริงฮ่าฮ่าฮ่าคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าฉันไม่รู้หรอกนะว่าจีนจะเข้ามาหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆเวียดนามเต็มไปหมดเลย ครับและนั่นก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนนะครับที่แอดนำเอามาฝากกันครับจริงๆมีคอมเมนต์เยอะมากฮะดุเดือดมากนะครับถ้าชาวกัมพูชาคนไหนที่มาพูดสนับสนุนข่าวที่บอกว่าไทยพูดถูกข่าวฝั่งไทยถูกแล้วเนี่ยก็จะมีชาวกัมพูชามาตอบกลับแบบแรงๆนะครับบางคนนี่ถึงกับท้าตีท้าต่อยกันเลยทีเดียวนะฮะแต่ว่ามันเป็นคำที่ไม่สุภาพมากๆแอดก็เลยไม่สามารถที่จะมาอ่านให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรกันบ้างนะครับสามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับก็อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าชาวกัมพูชานั้นโดนปิดหูปิดตาจากข้อมูลความจริงขนาดนักข่าวที่เป็นนักข่าวในระดับที่มีชื่อเสียงในประเทศนำออกมาตีแผ่เรื่องราวนี้ชาวกัมพูชาในประเทศนั้นยังไม่รู้เรื่องเลยนะครับแต่ที่หนักกว่าไม่รู้เรื่องก็คือพอรู้ข่าวแล้วแทนที่จะพยายามหาความจริงกับโบยความผิดมาใส่ฝั่งไทยโดยบอกว่าไทยนำเสนอข่าวปลอมซะอย่างนั้นนะฮะคือต้นขั้วข่าวเนี่ยนะครับชาวไทยเนี่ยไปรีโพสต์ของนักข่าวกัมพูชานะฮะแล้วก็แสดงความคิดเห็นว่าถ้าเป็นประเทศไทยเนี่ยเราจะไม่ทำแบบนี้เด็ดขาดแค่นั้นเองนะฮะที่เหลือเนี่ยเป็นข่าวที่ฝั่งกัมพูชาเนี่ยเขานำมาเสนอเองทั้งนั้นอย่างที่ช่วงต้นคลิปแอดได้นำเสนอไปแล้วนะครับว่านักข่าวสาวชาวกัมพูชาเป็นคนนำเสนอเรื่องราวนี้ออกมาและชาวไทยเองก็นำเอามารีโพสต์เท่านั้นเองนะครับการแปลความคิดเห็นและเนื้อข่าวภาษาต่างประเทศทั้งหมดเป็นการแปลด้วยโปรแกรมอัตโนมัตินะครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ